มันบ่ทันข่อยอยากเพราะว่าตื่นมาน่ะฉันนำ
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงเนาะ ทุกๆท่านมาพบปะพ่อกันคือเก่ากับป้าเมา ที่ช่องสาวแพงแล้วก็มาพบมาพ่อกันคือเก่ากับป้าวา พบพ่อกันคือเก่ากับน้องสาลาย
พี่น้อง
น่ารักที่สุดเลยหลานป้า แล้วก็กำลังสิแต่งอาหารกันกินสู่ลูกกินเนาะสู่ลูกสู่แม่สู่สามีกิน มื้อนี้ป้าเมาก็มาเกาะแกะอยู่น้ำครอบครัวป้าว่านี่แหละพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆเนาะ
ป้าเมา
โอ้ยดีใจหลายเอิ้นคำนี่นะเพราะว่าสิหิวๆอยู่
น้ำกันเด้อ
ป้าเมาน่ะตื่นเต้นดีใจหลายเมื่อวานนี่เนาะเอื้อยเห็นงัวป้าดำเห็นงัว บ่ได้กินข้าวเพล พี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวเพลบัดยามมื้อแลงเขาสลองกันกินเลี้ยงกัน
เขาก็บ่ได้กินข้าวเลยได้ว่า
ป้าเมาแล่นออกไปอีกเฮ็ดเวียกอีก ก็บ่ได้กินข้าวอีกลืม กินแต่ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยกินข้าวปุ้นถ้วยหนึ่ง เนาะเมื่อวานนี่ก็เลยยังบ่ได้กินข้าวอีก
เมื่อวานนี่เขาออกไปเขากินกับปุ้น
บาดนี้ พ่อมาเฮือนป้าว่าบัดไว้ เห็นนั่นเห็นนี่มันก็อยากเลยพี่น้องเอ้ยกลืนน้ำลายอยู่อยากข้าว
เนี่ยเขาซื้อมาแต่ปากซองเมื่อวาน
แม่น
ปลานิ่นเขาก็ซื้อมาหนึ่ง
ป้าเมาอยากข้าวพี่น้องเอ้ย
หนึ่งปลานิ่น
หนึ่งปลานิ่น ปลานิ่นนี่สิซื้อเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีคันหาเองน่ะสิได้แต่ ปลาซิวกับกุ้งเนาะป้าว่าบ้านเฮาเนาะ
ถ้าปลาเลี้ยงก็อยู่น้องเนาะ
แม่นปลาซิวกับกุ้งสิได้กิน ก็มาเบิ่งป้าว่าแต่งอาหาร แต่งอาหารสิพา ไปสู่ลูกสู่แม่กินสู่สามีเพิ่นกิน
กินแล้วแล้วก็สิพากันไป
กินแล้วก็สิพากันไปเฮ็ดเวียกเนาะเวียกไผเวียกลาวตามหน้าที่ของไผของลาวเนาะ
ไข่สามมุกเอาไว้สามมุก
ตื่นมากะ
เมื่อคืนนี่ก็เอาไปให้สาวแพงกินบ่แม่นสาวแพงกิน
สาวแพงกินมกหนึ่งตื่นเฮาแต่งไว้ให้แล้วเด้มกหนึ่งยามเช้าค่ะ ส่วนครอบครัว สาวแพงก็มีป่นเขียดพี่น้องเอ้ย <laughs> ป่นเขียดแล้วก็มีอันมกปลานิ่นปลาว่าเอาไปให้นี่ล่ะอาหารยามเช้าเนาะ ป้าเมาแต่งเมียนแล้ว แล้วก็จังได้มาเฮือนป้าว่านี้
เรียบร้อย
มาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมชีวิต ประจำมื้อประจำวันว่าครอบครัวป้าว่านี่ เก็บ
กินจังใด
แมนกินจังใดอยู่จังใดประจำมื้อประจำวันสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยพี่น้อง อันนี้คือชีวิตจริง ๆ เลยเนาะพี่น้องบ่ได้จัดแต่งแปลงเอาดอก คือความจริง
บ่จัดอีหยังอีก
แมนบ่จัดอีหยังความจริงป้าเมาก็เว้าบ่ได้เก็บอาการบ่ได้เก็บอารมณ์ดอก ความจริงแบบนี้เนาะความจริงแบบนี้
เข้ามาได้ลูก ไปล้างมือแล้ว
นี่
น้ำเบิ่งมือ
มากินข้าวมากินข้าว
ลิ้นกินข้าวก่อนลิ้น
แม่นไผ่ใหม่ยังบ่เบิ่งป้าเมาอันสิให้เบิ่งพี่น้อง สิพาพี่น้องพาไปเบิ่งไปชมร้านไปหากิน ได้ยังแหน่ นี่เด้ผู้วินไปหาสองรอบนี่ ผู้วินไปจกเขียดสองรอบได้ซ้ำนี่พี่น้องคันแกงกับพ่อเพราะว่าเฮาแกงผสมกับผัก ถ้าเป็นป่นกับพ่อ พอกินนะกลุ่มกินคาบหนึ่ง อันนี้เป็นกระแป้งพี่น้องมันสิคือโตกระปูนี่แหละแต่มันโตแปรๆมันสิอยู่คลองเนาะอยู่แม่น้ำคลอง เพราะว่าไปน้ำเขาเมื่อวานนี่ ไปนำคนในบ้านนี่แหละเพิ่นไปนำเขาไปจกกระแป้งเนาะ แต่ว่า <coughs> บ่ได้ไปเก็บภาพให้เบิ่งพี่น้องต่างคนต่างแยกกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะก็เลยบ่สะดวกพี่น้องเอ้ยถ้ามีเวลาสะดวกมื้อใดละป้าเมาสิ ไปเก็บภาพให้เบิ่งเนาะการหาอยู่หากินอยู่น้ำคลองยกกระแป้งอยู่น้ำคลองเนาะ มีเวลาก่อนจึงสิไปเก็บภาพให้เบิ่งวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ป้าเมาก็สิบ่สะดวกปานใดเพราะว่า เบิ่งน้องเบิ่งสาวแพงแน่แล้วก็งัวปลาดำก็เห็นแล้วก็มีแห้งไปแหละเนาะ ดีใจไปแล้วแล้วไปแล้วเวียกหนึ่งยังแต่สาวแพงบ่ค่อยแข็งแรง ป้าเมาก็ยิบผ้ายิบแพรพี่น้องเอ้ยพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่ว่า บ่ได้เฮ็ดลายมืออะไรเป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้ยิบผ้า ไปแม่ใหญ่เหมือนคลิปใหม่ได้แม่ใหญ่เหมือนสบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง
ไปกินข้าวนำกัน
ไปกินข้าวนำกันไป
ไป บักละ ล้างผักนะนี่ลูกพี่มาล้างผักนะมาล้างใหม่ ล้างผักบ่ล้างแนวนั้นลูก แกะออกเป็นกาบลูกผักอันนี้เขาให้แกะออกเป็นกาบ นั่นแหละ โอ้ยร้านเช้าข่อยล้างผักพอเอาไปเป็นหัวเลยพี่น้องแกะไว้ๆลูกปึดๆออกโลดมันบ่เจ็บดอก ผัก แม่น นั่นแหละเวลาแกะลูก เวลาล้างผักเป็นผักกาดมันห่อก็ต้องแกะออกแบบนี้เนาะ มันจะแบบว่ามันห่อไปทีละอับกะละกะได้ลูกพอแล้วซ้ำนะกะ ล้างเอาใส่อันนี้ไปลูกใส่กระซ้ำนี่เอาตักน้ำใส่อีก ตักน้ำใส่อีกลูกครึ่งกระซ้ำพอ แม่นนี่ เขาก็หยวกหยวกลูกนี่เอาเปียกแล้วเนาะร้านก็นี่ คันพักกะหล่ำเวลาล้างกะหล่ำกะปาดเป็นฉีกเป็นฉีกลงใส่น้ำลูก ไป
กินข้าวนำกันได้พี่น้อง
ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง โอ้ยป้าเมาบ่ได้เอาขากล้องมาเลยวันนี้ มาเบิ่งมาชมพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่สุหม่องสุบอนเนาะ ต่างประเทศในประเทศ
มาพี่น้องมากินข้าว
เฮ้ยป้าเมากินน้ำแหน่ลูกชิ้นนั้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิเอา
โอ้ย มาตั้งพิธีป้าว่านี่ ใส่ลุงแหล่ดิยังล่างหน้าบ่
จะเอาปลายังใส่หน่อยแม่
โอ้ยเป็นตาแสบนะพี่น้อง
ปลาถิน ปลาถินโตอีกเอามาไว้แม่
ป้าเมาก็เฮ็ดกล่ องงวยนำ ถอยหลังพี่น้องเอ้ย
สิกินค่ะวะ
ลมหนาวมาอีกแล้ว
ป้าเมาก็ดีใจน้ำป้าว่าเด้อที่พ่อแม่ฝากเงินมาให้เนาะ
ดีใจพี่น้องเอ้ยที่มีผู้ช่วยเหลือเมตตา
ดีใจ เนาะแม่ใหญ่เหมือนเนาะดีใจเนาะใหญ่เหมือน โอ้ย
มีผู้เมตตากะ ขอขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแห้ง
ดีใจก็ยิ้มนะก็ดีใจผัดบ่ยิ้ม
ให้เจริญเมื่อหนาเด้อพี่น้องเอ้ย
ดีใจก็ยิ้มนะก็ไม่ใหญ่เหมือนอายอีกโอ้ย
จักหน่อยยายไม่ไงเมื่อน้ำตาออกแล้วบ่อยากเลี้ยว
เออเพิ่นตื้นตันใจเพิ่นย่านไหเพิ่นว่าป้าเมานึกว่าอายกล้องบ่แม่นพี่น้องเอ้ย เว้ยอันใดก็อยู่ซาลืดและเถาะแม่ใหญ่เหมือน ดีใจก็สิให้เสียใจก็สิให้อดเมียนแหน่เห็นว่ากันเนาะ เพิ่นอยากให้เพิ่นดีใจ เอากระยาดอกเนาะแน่ได้กะ ขอขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆ
ใจลายพี่น้องเอ้ย
แม่น ได้สำนีก็ดีแล้วเนาะคันเฮา
แม่น
คันมีผู้ใหญ่เพิ่นใจดีมีความเมตตาอีกเพิ่นหักสิฝากมาให้อีก โอ้ยอยากให้ใหญ่เหมือนเว้าความในใจให้ฟังเด้
เอาบ่เป็นพี่น้องเอ้ย แม่ปะว่าคือปะว่าหั่นแหละ
เว้าบ่เป็นแต่ว่าป้าเมานั่นหลักเก็บมาเลยได้พี่น้องเอ้ยหลักเก็บความในใจมาเลยได้ เป็นหยังป้าเมาจังมันจึง เป็นแห้งจูงใจให้ป้าเมามาโปรโมทมาโฆษณาป้าว่านี่
เดินกินข้าว
ความในใจเพิ่นนะ มี FC ถามว่าเพิ่นมีลูกจักคนใหญ่เหมือนน่ะ
สี่คนพี่น้อง
เพิ่นมีลูกอยู่ 4คนพี่น้องเอ้ยป้าเมาสิเว้าซะ มีลูกอยู่4คน
บ่แม่นปะนอนเท่าไหร่
ผู้กกเพิ่นน่ะก็ทำงานพี่น้องด้วยความทุกข์ยากแหละไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะกับผัวกับลูกน้อยพี่น้องเอ้ย
7 คน
มีลูกน้อยหักทำงาน
เจ็ดคนพวก
8 คน
อยู่ประเทศไทย ผู้หนึ่งน่ะก็ทำงานอยู่ประเทศไทยหักจักทำเนี่ยได้แหละพ่อกลุ่มแต่มันเองเนาะมันบ่พ่อสิมาจุนเจือครอบครัวพี่น้องพ่อแต่ได้กิน กับป้าว่านี่แล้วว่าผู้ใหญ่เนาะมี3ผู้ใหญ่ผู้หญิง3คน แม่ใหญ่เหมือนน่ะจะ
ผู้ชายผู้เดียวผู้นี้เด้นี่คนหล่อๆนี่
แมน
เขียวๆนี่หล่อๆเนี่ย
แม่ใหญ่เหมือนแหละอยากให้ป้าว่านี่อยู่น้ำเพราะได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่น้ำน้องตุ้มลูกตุ้มเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่
แต่มาให้นี่ติ
นี่แหละสิ่งที่เฮ็ดให้ป้าเมาอันโฆษณาป้าว่านะ
มือนี่
ก็ให้พี่ให้น้องมี
แม่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ให้ แมน
เฮ็ดได้พะยะพะเยาไปผ่าท้องเถื่อแล้ว
แม่เพิ่นเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้พี่น้องปาดสองเทื่อแล้ว ปาดท้องสองเทื่อแล้วพี่น้องแม่ใหญ่เหมือนหน้างามแต่หน้าได้พี่น้องเอ้ย พญาเต็มอัญญะ <laughs> ป้าเมาก็เลยอันเห็นอกเห็นใจเพิ่นเล่าให้ฟัง ป้าว่าน่ะไปไสก็บ่ได้คันไปทำงานก็ไปได้2-3 เดือนโทรมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดปฏิกินนะไสหั่นนะ
เพราะว่าน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเฮ็ดแต่นา
แม่นเลยให้ผู้นี้น่ะจึงอยู่ครอบครัวเฮ็ดนาเลี้ยงแม่เลี้ยงลูก อันซุมนั่นเขาก็สิออกเฮือนพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่น่ะ เขาก็ถูกคือกันไปทำงาน กับผัวลูกน้อยอีกเขาก็สิออกเฮือนต่างหากผู้เอื้อยกกเพิ่นนั่น ผู้น้องติดป้าว่านี่ก็กุ้มปากมันเองเนาะ มันก็บ่ได้มาจุนเจือทั้งครอบครัวได้แต่ซ้ำซื้ออยู่ซื้อกิน มันบ่พอได้หยังหันนะพี่น้อง เว้าสั้นดอก
ไม่เยอะอะไอ้มาผู้เว้ากันดิ
ฮะ
ไม่เยอะอะ
ไม่จะกินเบิดปลาข่อยได้เห็นว่าข่อยเว้านี่ข่อยอยากได้คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกินเบิดปลาข่อยนี่ก็มีเรื่องอีกแล้วเจ้ากินบ่จงเนาะ
หมกปลานั่งอยู่
เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็สิจบคลิปแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ขอขอบมกขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเนาะ <coughs> ป้าเมาก็เลยนี่แหละสิ่งที่เฮ็ดให้ป้าเมาอยากเว้านะอยากซอยหันนะพอดีมีแห้งกระตุ้นแน่พี่น้องทั้งไทยบัดมาออกความคิดซอยเว้าเบิ่งดูป้าเมาสงสารป้าว่าจักว่าได้บ่จักว่าซั่น ไม่ก็เลยได้เรื่องเลยและบาทนี่ของคิดอยู่แล้วเนาะคิดอยู่แล้วหากบ่จักสิเอ่ยแนวใด
FC เพิ่นเอ่ยมาบัด
แม่น FC เอ่ยมาได้จังหวะเลยพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณหลายๆเด้อ นี่แหละป้าเมาจังหวะคนน่ะสวยได้กันสามสวยได้สามทางเนาะความคิดก็สวยคำตำหนิติชมนี่แหละก็เป็นการสวยคือกัน ป้าเมาจังว่าน้อมหับเนาะติชมป้าเมาก็หับ ออกความคิดความเห็นป้าเมาก็หับ สวยเหลือทางศัพท์ป้าเมาก็หับ ทางวัตถุป้าเมาก็หับอุ้ยหับเฮ้ย <laughs> หับทุกอย่าง
รับทุกอย่าง
<laughs> มีสิ่งหนึ่ง เพิ่นสิของใจอยู่เนาะป้าเว้านี่เรื่องตัวเองบ่เว้าเล่นนั้นเนาะถ้าผู้ว่าเนาะ มีอยู่ได้คือบ่หาใหม่ซะว่าซั่นบ่แล้วป้าเมาสิตอบดอก ได้จังหวะก่อนป้าเมาสิตอบป้าเมาสิเว้าให้ฟังเนาะ
หาใหม่ สิไปหาใหม่จังได้พัวประมามันบ่ได้เป็นตาหาใหม่เป็นตาถาเนาะ
<laughs> ป้าเมาสิเว้าให้ฟังดอกเรื่องราวป้าเมาหลายพี่น้องเอ้ย มากินนำกันแซ่บ
ว่าลุง
ผู้ แซ่บแซ่บอันนี้แหละปะว่ากะ นี่เด้พี่น้องเอ้ยปะว่ากะของดีเพิ่นและลูกชิ้นนี่
ประมาณสิจ้ำอยู่บ่น้ำพัก
จำ
กินไปก่อนก่อน
บางเถื่อกะอันร้านกะ เพิ่นอ้าวกว้างได้พี่น้องเอ้ยร้านกะ แห่งดีบักคนตายาวอยากกินกุ้งลังเถื่อบักห่ามึงเอ้ยว่าบักห่าน้อยมึงเอ้ยสิเอาเงินนั้นใช้มาซื้อกุ้ง โลเป็นเท่าใดเท่าหยาเนาะปะว่า ปีหนึ่งได้กินบ่เฮ้ยฮอดสองเถื่อเฮ้ยกุ้งนะ <laughs> ประมาณนั่นแหละพี่น้อง <laughs> กับบ่ตีแล้วเนาะพี่น้องบ้านนอกคอกหน้าลังเถื่อไปเห็นเขาผู้มีเงินเขากินเนาะปะว่า ผู้เขาเจ้ามีเงินกินก็อยากพี่น้องเอ้ยความกิน กับบ่ตีลังเถื่อก็เว้าภาษาบ้านๆเอ้ย คือในเฮือนน่ะคือกันเขาอีหลาน่ะ สุอยากแนวบ่อยากไรว่ากุ้งทะเล คันกุ้งในห้วยก็บ่ว่าแล้วเนาะปะว่า
โอ้ย
แม่น
ลังเถื่อพี่น้องเอ้ยสิเว้าความจริงให้ฟังลังเถื่อย่างไปผ่านบ้านเขาผู้มีเงิน เขาพอได้กินหมกกินหมึกกินกุ้งผัดอยากแล้วบาดนี่
จ้าตะกี้เด้เนาะคะแม่นนั้น
นอลุงแหละ
คะแม่นนั้นอยู่เคอจะมองไปเลงกุ้งนี่ผ้าอันมาโอ้
<laughs> โอ้ย
ไม่ได้ผ้าเธอเลยละ 2-3 พันฉันซื้อกินด้วย
<laughs> นี่แล้วปะว่ากัน ซื้อลูกชิ้นลังเถื่อกันหนวดหมึกได้อยู่เนาะปะว่ามันบ่แพงปานใดคันกุ้งนะมันแพงพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยกุ้งตัวละ2,000 กีบ
โผด <laughs> ก็โดนๆสิพาลูกกินเทื่อหนึ่งปะว่าก็เอาพ่อหายอยากไม้ปีพี่น้องเอ้ย
กุ้งโลละ2,000 กีบ
<laughs> มันแพง สุดท้ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เว้านัวหัวม่วนกินข้าวนำ
กำลังไปก้อยแจ่วน้ำพักให้เจ้า
แม่นขอขอบมกขอบใจละลายเด้อทุกๆท่านที่เขามาหับส้มส่องสาวแพงเนาะที่ติดตามครอบครัวปะว่า
สบายดี
ติดตามปะเมาติดตาม
สบายดี
3-4 ครอบครัวนี่แหละ <laughs> สบายดีกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อ พอกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย